ฮัลโหล สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ระยองนะครับ อยู่ที่ห้องพักที่มีชื่อว่า The Poem แหลมแม่พิมพ์นะครับ นี่ได้การ์ดมาแล้ว เราพักที่ห้อง 103 นะครับ อ้าว เสียบการ์ดเรียบร้อย ไฟมายัง ไฟมาแล้ว นี่ดูข้างหน้าห้องพักก่อน ปึ๊บ เราได้ชั้น1นะครับ นี่เลย ปั๊บ เข้าไปดูด้วยกันเลยดีกว่า เข้ามาก็จะเจอโซนต้อนรับตรงนี้เลยนะครับ เป็นที่นั่งนะ นุ่มๆ นั่งใส่รองเท้าได้ แล้วก็มีรองเท้าแตะให้เปลี่ยนด้วยนะ แล้วมีอะไรอีกลูก อ้าวเด็กพาไป ปิดประตูบ้านก่อน เข้ามานี่มีเสื้อให้เปลี่ยนนะ เสื้ออาบน้ำหน้านี้ นี่เด็กเปิดหน้าต่างแล้วนี่ มินิบาร์ก็จะมีพวกกาแฟกับชาให้น้ำเปล่า2ขวด อันนี้ผ้าขนหนูอยู่ตรงนี้ แล้วอันนี้คืออะไรเอ่ย ผ้าเช็ดตัวสำหรับไป ว่ายน้ำ อันเนี้ย นี่ก็ไดร์เป่าผม แล้วก็เหมือนจะเป็นเทียนหอมนะอันเนี้ย โอ้ เทียนหอม จุดได้เปล่าอ่ะ นี่ไง
ไหนอะเทียนหอม
นี่ไงเทียนหอมอยู่นี่ เด็กสงสัยเนี่ยเทียนหอม
อ๋อ
อ๋อ
แม่ครัวไม่มีหมอน
หอม โอ้โห หมอนเพียบเลย โอ้
ที่อื่นไม่มีนะ
ดูดิ 1,000 กว่าบาท มีที่นอนขนาด 6 ฟุตเลยนะ แล้วก็มีที่นอนเล็กให้ด้วย นี่ไง เขามีคำกลอนนะ แม่รักลูก ลูกก็รู้อยู่ว่ารัก ใครอื่นสักหมื่นแสนไม่แม้นเหมือน จะกินนอนวอนว่าเมตตายือเตือน จะจากเรือนร้างแม่ก็แตกกาย เนี่ยเป็นบทของสุนทรภู่นะครับ นี่เราก็ยังอยู่ในเขตแกลงเนาะ นี่ไงแกลงแกลงแกลง โอ้สวย โอ้ยทีวีจอแบนเลย โอ้สวยเลย มีโต๊ะทำงานให้ด้วยนะครับ 1โต๊ะ
นี่
พร้อมที่นั่งอย่างดีเลยนะ
ตอนใส่ถุงเท้าอ่ะพอมันเดินแล้วมันลื่นเลยอ่ะ
อ๋อลื่นเหรอโอ้เป็นพื้นแบบลามิเนตนะ เป็นแบบพื้นไม้เลย มีพื้นที่ให้ด้วยข้างด้านหน้าดูดิ ส่วนตัวเลย เราจองมาเป็นห้องแบบปลอดบุหรี่นะครับ อันนั้นเป็นด้านหน้าของโรงแรม มองไปเห็นลานจอดรถเลย เห็นไหม ลานจอดรถแล้วก็ด้านหน้าโรงแรม อ่ะ กลับเข้ามา
ลื่น
ที่ห้องพักเรา ไป สิ่งที่เรายังไม่ดูคือห้องน้ำ ไปดูห้องน้ำกัน ก่อนจะไปห้องน้ำแวะ ตู้เย็นซะหน่อย
โอ้ย
อ๋อ ไม่มีอะไรแช่ มีน้ำแม่มาแช่ใหม่เมื่อกี้นี้ โอเค ข้างในนี้มีอะไรให้ไหมเนี่ย เผื่อมีคนสงสัยอ๋อเป็น storage เป็นที่เก็บของ ใส่เสื้อผ้านี่ถุงใส่ผ้าเปียกจะอยู่ในนี้ อ๋อเวลาเราไปว่ายน้ำได้เลย อ้าวดูห้องน้ำซะหน่อยสิ
ห้องน้ำไม่เป็นฝักบัว
ห้องน้ำ อ๋อชักโครกเราเป็นฝักบัวใช่ไหม
ใช่แต่ชักโครกมันเจ๋งมาก
นี่เป็นกรุณาดึงจริงเหรอ ชักโครกเจ๋งนะสวยนะ
ใช่
สวยจังเลยดูดิ โอ
มีก้ระดาษทำไมน่ารักจังเลย
กระดาษน่ารักจังเลยใช่ไหม
ค่ะ
พับไว้สวยงาม นี่อ่างล้างหน้าแบบนี้
กระดาษน่ารัก
มีแชมพูล้างมือ
แชมพูล้างมือ
มีโลโก้มี The Poem Hotel เลยนะนี่ เข้ามาตรงนี้เปิดปึ้ง มีแชมพูให้ตรงนี้3แชมพู shower gel แล้ว conditioner ครีมนวด อันนี้ก็น่าจะปรับร้อนเย็น นี่ข้างบนก็มี rain shower โหก็ เปิดมานานเหมือนกันนะก็มีดำๆนิดนึง สวยงาม โอเคนี่เลย โอเคเดี๋ยวเปิดแอร์ใช่ไหมเดี๋ยวพ่อเปิดให้ โอเคแล้วนี่ก็คือทั้งหมดของที่นี่นะ ห้องที่เราได้ก็คือห้อง103อยู่ชั้นล่างนะครับสบายๆโปร่งๆนะไม่ได้อับตอนแรกคิดว่าชั้นล่างจะอับนะ แต่ว่าเพดานสูงก็เลยช่วยให้ห้องนี้ปลอดโปร่งโล่งสบาย โอเค เอาเทความนุ่มหน่อย ดึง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 นุ่มแน่นอน เฮ้ยดึง นุ่มสบาย
นุ่มมากเลย
ดึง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  สบายเลย เย้
เย้
เอาดังไป <laughs> ไว้ใจไม่ได้เลยเด็กน้อยเนี่ย ฮัลโหล ฮัลโหลอรุณสวัสดิ์นะครับ ตอนนี้เช้าแล้ว เดี๋ยวเราไปกินอาหารเช้ากันดีกว่า นี่เขามี viewpoint ข้างบนด้วย เราไปดูกันดีกว่าไหม ไปมี rooftop ด้วย ลองดูสิ viewpoint ชั้น 5 แล้วค่อยลงมา ไปเลยกดลิฟต์ขึ้นไปเลยชั้น 5
พ่อจ๋าหนูจะลงไปไหน
โอ้บันไดไม่น่าไหว ไปกันดีฟ่า โอเค เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูจุดชมวิวกันนะครับว่าเขียนว่า viewpoint น่าจะสวยแน่เลย ตอนเช้าตอนนี้ 8:53 น.แล้ว อาหารเช้าเปิดถึง 10 โมง ก็ไม่เป็นไรไม่ต้องห่วง เด็กหายไปไหน เด็กอยู่นี่ <laughs> นี่มีเวล2คนอ่ะ
ของสี
ถึงแล้ว viewpoint คือตรงนี้เหรอ อ๋อตรงนี้ไปดูวิวสิ
วิว
วิว โอ้ลมแรงดี โอ้ลมเย็นเลยข้างบนเนี่ย โอ้มองเห็นทะเล เห็นเกาะขี้ไก่ตรงนั้นด้วย เออเป็นรูปไก่จริง
ไม่ชอบเกาะขี้ไก่
<laughs> เกาะขี้ไก่ <laughs> อื้อเลย
นั่นมันเกาะอื้อไก่
โอ้ เฮ้ยนี่ไงเราเห็นวิวสระว่ายน้ำเลย เฮ้ยน่าเล่นมีจากุซี่ด้วยอ่ะ ใช่ป่ะ อ๋อเอาดูวิวกัน
จากุซี่อยู่นั่น
ใช่ใช่จากุซี่อยู่นั่นดูวิวกัน พามพามพามโอ้
ทำไมสระว่ายน้ำที่นี่มันเจ๋งจังเลย
เจ๋งเดี๋ยวเรามาเล่นกัน อากาศกำลังดีเลยล่ะ
เดี๋ยวกินข้าวเสร็จก็มาเล่นกัน
ใช่แสงกำลังอุ่นๆเลยอ่ะ
ป๊าจ๋าป๊าป๊า
อ๋อ ว่าไงลูก
เกาะขี้ไก่มันอยู่ที่ระยองเหรอ
เออนั่นน่ะนะอยู่ที่นี่แหละ ว้า
ป๊าเราเคยไปเกาะขี้ไก่เลยนี่
ว เออใช่แล้วล่ะเอ้าเดี๋ยวถ่ายวิดีโอตรงนี้สวยๆให้ดูสักหน่อยนะ
อยู่ชั้นหนึ่งโล่งเลย
ไปแม่รอไป โอ้นายแม่แต่ตัว ฮัลโหลฮัลโหลตอนนี้อยู่ละห้องอาหารเช้าแล้ว นี่ห้องอาหารเช้าเป็นสไตล์คาเฟ่นะ มันก็คือคาเฟ่ของตอนเย็นนั่นแหละ คาเฟ่นี่น่าจะเปิด กี่โมงไม่แน่ใจ เดี๋ยวดูในเพจของร้านแล้วกันนะครับ ร้านอะไร เพจของ <coughs> โอ้เสียงแหบ เพจของโรงแรม อันนี้แม่เขาตักอาหารเช้ามาให้แล้ว โอ้เนี่ยไง จัดมาสวยงามมากเลย มีข้าวต้ม มีหลายอย่างมากเลยนะ มีผลไม้ด้วย แล้วก็มีของโปรดเมเบลด้วย มีสปาเกตตี้ด้วยใช่ไหม อาหารเช้าก็เพียงพอนะ ที่นี่ ถ้าเป็นเด็กเล็กอาหารเช้าเพิ่มอีก200นี่ ไม่รู้เหมือนกันราคาต้องติดต่อที่เพจแล้วกันเนาะ ไหนลูก วางตรงนั้นเหรอลูกอ่านได้เลย นี่ไง โอ้ มีขนมไทยด้วยน่ากิน นี่เมเบลจะกินอันนี้ใช่ไหม จะลองกินดูใช่ไหมลองเลย เด็กยังไม่เคยกินเลยเนี่ยอันเนี้ย นี่พ่อขนมมาเพียบเลย อันนี้ ขนมไข่หงส์ <laughs> ชื่อโบราณแท้จริงมันไม่ค่อยเพราะเท่าไหร่ นี่ตะโก้ก็มี กาแฟมาครบผลไม้ก็มี โอ้แม่เอาอะไรมาเพิ่มเนี่ย โอ้น่ากินจังเลย อือหืออื้อหือ <laughs> โอ้คนเยอะเหมือนกันนะเนี่ยตอนเนี้ย อืม คนตื่นสายเหมือนเราเลย <laughs> โอ้ อิ่มเรียบร้อย โอ้สบายเลยอิ่มเลย ท้องหนังท้องตึงหนังตาหย่อนเลย อาหารเช้าถือว่ามีเยอะเลยนะ ก็มีทั้งเป็นอาหารไทย อาหารฝรั่ง แล้วก็มีผลไม้ มีขนมไทยด้วยนะ เจ๋งเลย ก็ถือว่าเหมาะสมกับ ราคาห้องพักนะ ก็ลองติดต่อทางเพจดูนะครับ เย้ โอเค ก็น่าจะ ประมาณนี้สำหรับที่ The Poem ใช่ไหมลูก <laughs> พ่อง่วงจังเลยขนาดกินกาแฟไปแล้วนะเนี่ย โอเค ที่นี่ก็คือ The Poem ระยองนะครับ หรือว่า The Poem แม่พิมพ์ โอ้โห เสียงเด็ก เอาเลย เต้นเต้นเต้น ตึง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  <laughs> โอเค คราวหน้าเที่ยวดะเที่ยวยกครัวทัวร์ยกแก๊งของเราจะ ยกแก๊งไปพักที่ไหนนะครับ หรือว่าจะไปกินอาหารร้านไหน หรือว่าไปเที่ยวที่ไหนนะครับ ก็ติดตามกันไปได้เลยนะครับ ที่ช่องเที่ยวดะเที่ยวยกครัวทัวร์ยกแก๊งนะ อาจจะ ช่วงนี้คอนเทนต์ห่างนิดนึงนะ ติดภารกิจนิดหน่อยช่วงปีใหม่ ยังไงก็ Happy New Year ด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุข เริ่มสิ่งใหม่ๆในปีใหม่ๆนะครับ อะไรสิ่งที่ไม่ดีในปีเก่าก็ขอให้ลืมๆมันไปเนาะ ช่องเราก็ยังไม่ทิ้งไปไหน ยังอยู่ที่นี่นะครับ ยังอยู่ที่ YouTube ที่นี้ ไม่ไปที่ไหน มีอีกช่องทางหนึ่งถ้าอยากติดตามก็ที่เพจเที่ยวดะก็ได้นะครับ แต่ก็คนติดตามก็น้อยนิดมากๆเลย ยังไงก็ เราก็ไม่ได้ท้อถอยอะไรนะครับ แล้วก็ไม่ได้คิดว่าจะต้องมีรายได้อะไรจาก YouTube มากมายนะครับ ทำเพราะว่าอยากจะเก็บประสบการณ์ เก็บ ช่วงเวลาดีๆของครอบครัวเรานะครับ ของเด็กน้อยเมเบล เอาไว้ดูตอนที่เราแก่ตัวไป หรือว่าเมเบลโตไปแล้ว ไปย้อนดูคลิปได้ เดี๋ยวเราจะมีทริปไปเที่ยวญี่ปุ่นกันด้วยปีหน้า เดือนมีนาคมไปแน่นอน ก่อนจะไปญี่ปุ่นน่าจะมีไปที่อื่นอีก แล้วก็มีกินร้านอาหารเด็ดๆอีก เดี๋ยวลงคลิปเรื่อยๆ ยังไงก็ เจอกันเรื่อยๆนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ โอ้โห เด็กนี่นกหวีดแล้วป่ะเนี่ย เฮ้ย เป็นนกหวีดเหรอ เฮ้ย ลงน้ำไปเลย <laughs>
ไปมาแล้วยาว
อะไร เฮ้ย ว้า โอ้ลมพัดเย็นดีนะเนี่ย <laughs>